สวัสดีนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ SMICARE นะคะ ก็คือ ก่อนหน้านี้นะคะ เดียก็ เคยใช้ SMICARE ของผู้ใหญ่มาก่อนนะคะ ทีเนี้ย เรื่องของเรื่องก็คือ ใช้แล้วก็ มันหลวมนะคะ มันไม่พอดีกับปากอะค่ะ เลยต้องสั่งมาอีกชุดหนึ่งนะคะ สั่งรอบนี้มาก็คือก็จะเป็นชุดเล็กอะค่ะ ลองใส่ดูนะคะ เราเพิ่งจะแกะนะคะ ว่า ก็ตื่นเต้นนะคะ ไม่รู้ว่าพอดีกับปากอีกหรือเปล่า อันนี้ของเด็กนะคะที่สั่งมา ลองแกะดูเนาะ รอบนี้ไม่มีใบรับรองมาให้นะคะ ไม่เห็นใบรับรองเลย รอบก่อนจะมีเนาะ เฮ้ย มีค่ะ มีค่ะ มีนะ ใบรับรองเป็นแบบนี้นะคะ หลายคนที่ใช้ SMICARE ที่เป็นของผู้ใหญ่อะค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะ ของเด็กนะคะ เขาบอกว่าของเด็กนะคะอันนี้ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นรูปเด็ก เห็นไหมนะ ลองดูนะคะ อันนี้ A1 นะคะ เดียสั่งมา2ชุดค่ะ เนื่องจาก ฟันเราเล็กแล้วก็ฟันห่างนะคะ แล้วก็มันหลวมแล้วก็ ไม่รู้สึกว่าไม่กระชับนะคะ แล้วก็ ฟันไม่ชิดนะคะ ไม่รู้สึกว่าชิดขึ้นนะคะ นี่ A2 เนาะ ส่วนอันนี้ A3 ค่ะ เดี๋ยวฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเดียใส่แล้วเห็นผลยังไง เดี๋ยวก็จะมาลงคลิปใหม่ๆให้เราให้ดูกันต่อไปเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีค่ะ